สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์มีคนพาไปเที่ยว เที่ยวตกเบ็ด <laughs> เขาเรียกว่าไปหย่อนเบ็ดใช่ไหมคะ ยังไม่รู้ว่าจะไปตรงไหนนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าจะไปตรงไหนกันดี ไปตรงไหนดีเนาะ ฝนฟ้าก็มาขนาดนี้ค่ะ พอดีเมื่อเช้าแบบทำงานส่วนตัว เรียบร้อยแล้วโล่งเลยค่ะ นอนหลับได้ โล่งแล้ว โล่งจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราเดินทาง ออกจากบ้านมาได้สักพักนะคะ ไปแวะอีกที่หนึ่งไปแวะแถวโกกพระ หย่อนไปแล้วไม่มีอะไรเกิด <laughs> ก็เลยแบบเปลี่ยนที่ แถวพยุหะพูดผิดค่ะขอโทษ เดี๋ยวดูสิคะว่าพวกเราจะไปไหนกันนะ มาดูอีกที่นะคะ น้ำเยอะมาก ไปหาที่ตกปลากันค่ะ วันหยุดวันนี้วันหยุดของเขาคนนี้ วันหยุดของเขาคนนี้ฝั่งนู้นก็ได้ วันหยุดของเขาคนนี้ เมื่อเช้าเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากนะคะ เขาได้ออกจากบ้าน นึกในใจถ้าคุณออกทุกวันก็จะดีนะวันหยุด แต่แบบเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากที่ได้ออกจากบ้าน ออกไปหย่อนเบ็ดเขาเรียกว่าหย่อนเบ็ดค่ะ เขาบอกว่าตื่นเต้นมาก ซ้ายมือหรือขวาไปซ้ายไหมคะ เขาบอกว่าตื่นเต้น น้ำล้นเลยค่ะ ไม่เท่าไหร่ค่ะฝนตกแล้ว จะไปหย่อนแถวไหนแล้วคะเนี่ย ตรงนี้มีร้านกาแฟน่านั่งนะคะอุ๊ยเดี๋ยวค่ะกลับเรามาแวะร้านกาแฟไหมคะ น้ำเต็มเลยค่ะ ตกลงวันนี้เราจะได้ตกเบ็ดไหมคะคุณ <laughs> ไปเรื่อยๆ ฝนตกค่ะ แต่น้ำเลยค่ะ น้ำเต็มเลยค่ะ ถือว่ามาดูบรรยากาศนะคะ น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลเยอะค่ะ เมื่อสักครู่ไปโขกพระมา เต็มเลยอ่ะ อ้าวฝนเบาแล้ว เบาแล้วเบาแล้ว เข้าปั๊มเหรอ
อืม